بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺนะครับที่พระองค์ได้ให้ เนียมัตกับเราให้ริสกีกับเราให้ชีวิตให้สุขภาพที่ดีนะครับในรอบๆวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในวันนี้ เราก็ยังมี ชีวิตมีลมหายใจมีสุขภาพที่ดีนะครับสามารถที่จะพาตัวมาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามเช้ามาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวที่กตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะเรานั้นจะต้องกลับไปพบกับพระองค์นะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับแล้วก็ไปรับการสอบสวนด้วยนะการที่เรามามีชีวิตบนหน้าโลกดุนยานี้เป้าหมายจริงๆก็คือ อิลลาลิยะบุดูนะให้ทำอัลลอฮ์ให้เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับไม่ได้มามีชีวิตเพื่อที่จะแสวงหาความสุขไม่ได้มามีชีวิตเพื่อที่จะกอบโกยหาทรัพย์สินเงินทองนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องตระหนักให้มากๆนะครับไม่ได้มามีชีวิตเพื่อสร้างชื่อเสียงสร้างเกียรติยศนะครับแต่มามีชีวิตเพื่อที่จะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับใช้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์นะครับอันนี้ต้องวาง ความคิดให้ดีนะครับให้ตระหนักรู้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าได้หลงไหลได้ปลื้มนะครับกับความสุขสำราญในดุนยา ทรัพย์สินเกียรติยศต่างๆที่รับในดุนยาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง สมมติเป็นเรื่องทดสอบเท่านั้นเอง วันหนึ่งเราจะต้องทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปนะครับ ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮ์บอกเราในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลญาซิยะห์นะครับอายะห์ที่ยี่สิบนะครับถึงความสำคัญของอัลกุรอานแล้วก็ยืนยันให้เรานั้นได้เชื่อมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามเพราะเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับอัลลอฮ์บอกว่าฮาซาบะซออิรุลินนาซิ ฮาซาบะซออิรุลินนาซิวะฮุดาวะเราะห์มะตุลลิกอมียูกีนูนอัลลอฮ์บอกอัลกุรอานเนี่ยเป็นแสงสว่างแก่มวลมนุษย์ นะครับและเป็นแนวทางที่ถูกต้องและความเมตตาแก่หมู่ชนที่มีความเชื่อมั่น นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้นะครับให้เราได้เชื่อมั่นนะนะครับแล้วก็ได้ตระหนักให้มากๆนะครับว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นแสงสว่างแก่มนุษย์จริงๆนะครับพามนุษย์ออกจากความมืดไปสู่ทางความสว่างออกจากความโง่เขลาไปสู่ความมีสติปัญญานะในการรอบรู้ต่างๆนะครับ เพราะอัลกุรอานเป็นแสงสว่างแก่มนุษย์นะครับแล้วก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องด้วยนะเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่จะพาเรานั้นไปสู่ สู่วันอาคิเราะห์ด้วยกับความ ถูกต้องนะครับไปสู่ ความสำเร็จในวันอาคิเราะห์นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้ว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นแนวทางอื่นจากอัลกุรอานเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องปฏิเสธให้หมด นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นั้นผมจะได้ยืนเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าตำรับตำราด้วยคัมภีร์อื่นใดเนี่ยณวันนี้เวลานี้นะครับเราจะหยิบยกเอามาเป็นตัวตั้งในการดำเนินชีวิตไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะนอกจากอัลกุรอานเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน สิ่งใดที่ขัดหรือแย้งกับอัลกุรอานเนี่ยอันนั้นเป็นโมฆะทันที นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับรู้ฟัตวาความเห็นของผู้รู้อิหม่ามท่านใดก็แล้วแต่ถ้าขัดแย้งกับอัลกุรอานกับสุนนะฮ์รอซูลเนี่ย เป็นโมฆะทันทีครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องเชื่อมั่นนะครับแล้วเราบอกต่อไปนะครับว่าวะเราะห์มะตุลลิกอมียูกีนุนและเป็นความเมตตาแก่หมู่ชนที่มีความเชื่อมั่นด้วยเป็นความเมตตาเราได้รับ <coughs> ได้รับรู้ ผลบุญได้รับรู้การตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากอัลกุรอานเนี่ยนะเราก็จะต้องมีความเชื่อมั่นอัลลอฮฺจะตอบแทนให้นะครับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชื่อมั่นในอัลกุรอานเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเขาจะประสบกับความสำเร็จนะครับประสบกับชัยชนะในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้ไว้นั่นเองเพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับเพื่อให้เรานั้น จะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องในดุนยานี้เพราะวันหนึ่งจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับอีกในซูเราะห์อัลอะกอฟนะครับอายะห์ที่สามนะครับว่า อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูอัลลอฮฺบอกแท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮฺคือพระเจ้าของพวกเขาแล้วเขาก็ปฏิบัติเขาก็ยืนหยัดตามคำกล่าวนั้นนะเขากล่าวว่าอัลลอฮฺคือพระเจ้าเนี่ยแล้วเขาก็ปฏิบัติเขาก็ยืนหยัด นะไม่ได้ ไม่ได้ตลบตะแลงไม่ได้ปิ้นป้อนนะครับแล้วก็ไม่ได้กล่าวแต่วาจาอย่างเดียวเขาปฏิบัติด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยพี่น้องไม่ได้กล่าวด้วยวาจาปฏิบัติด้วย เป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบตัวเองทุกคนทุกๆคนเลยนะครับต้องตรวจสอบเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วนะครับว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายทำไมพวกเจ้าถึงพูดและพวกเจ้าแต่สิ่งที่พวกเจ้านั้นไม่ปฏิบัติลิมาตะกูลูนมาลาตัฟอาลูน นะทำไมพูดในสิ่งที่ไม่ปฏิบัติพูดแล้วไม่ทำ นะอันนี้มีมีมีเยอะไหม ก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับเราก็จะต้องพยายามปรับปรุงตัวให้ได้นะผิดพลาดมีกันทุกคนนะครับพี่น้องนะเรื่องผิดพลาดเนี่ย แต่เมื่อพบกับความผิดพลาดแล้วเราปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่เรื่องน่าตำหนิ นะปรับปรุงแก้ไขพาตัวเรามาสิ่งที่ถูกสู่สิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็กลับมายืนหยัดในทางที่ถูกต้องอันนั้นคือสิ่งที่ควรที่จะปฏิบัติ ท่านนบีบอกคนที่ผิดที่ดีที่สุดก็คือคนที่รู้รู้ว่าผิดแล้วหยุดยุตินะตาบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วกลับมาสู่สิ่งที่ถูกต้อง นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูแท้จริงบรรดาผู้ที่เขากล่าวว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเขาเนี่ยแล้วเขาก็ยืนหยัดแล้วเขาก็ปฏิบัติเขาไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่ทำชิริกต่อพระองค์ นะครับเขาไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้าม เขาไม่ทำในสิ่งที่เป็นการอุตริในศาสนาหรือที่เรียกว่าบิดอะห์นั่นแหละเขาไม่ทำ นะครับ แล้วเขาไม่โต้แย้งอัลกุรอานนะเขาไม่เอาเหตุผลอื่นเอาหลักฐานอื่นมามีความสำคัญเหนืออัลกุรอานและก็สุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะก็นี่คือการยืนหยัดในการปฏิบัตินะแล้วเขาก็ออกห่างจากความชั่วทุกชนิดเรื่องมัสยิดทั้งหลายทั้งปวงแม้ว่าคนส่วนมากในสังคมเนี่ยจะยินดียินยอมแล้วก็แล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ตามเขาไม่ทำ นะครับเพราะอัลลอฮ์ห้ามเอาไว้รอซูลห้ามเอาไว้นะนี่คือการยืนหยัดในการปฏิบัติตามคำกล่าวนะครับอัลลอฮ์บอกฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซานูนนะครับ เมื่อเขายืนหยัดแล้ว ตามคำกล่าวนั้นแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะ ก็จะไม่มีความความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่เศร้าสลดเสียใจ นะครับ คือลักษณะประการเนี้ยนะครับเป็นลักษณะของคนที่อีหม่านจริงๆนะคนที่มีตักวาจริงๆด้วยใจที่อิคลาสแล้วก็บริสุทธิ์นะครับเขาจะไม่หวาดกลัวนะไม่มีความหวาดกลัวใดๆต่อพวกเขาแล้วก็ไม่เศร้าโศกเสียใจด้วยนะ ไม่กลัวสิ่งต่างๆไม่กลัวไม่ว่าถ้าเขาตายไปแล้วเขาจะไปเจอกับอะไรเขาก็ไม่หวาดกลัว แล้วเขาก็ไม่เศร้าสลดเสียใจด้วยแม้ว่าเขาจะต้องทิ้งครอบครัวเขาไว้อยู่ข้างหลัง เพราะพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะเป็นผู้ปกปักรักษาเป็นผู้นำทางให้ เพราะอะไรเพราะเขายืนหยัดในการปฏิบัติเขาไม่ได้เป็นคนที่ตลบตะแลงไม่ได้เป็นคนที่ปิ้นป้อนไม่ได้เป็นมุนาฟิกไม่ได้เป็นมุนาฟิกีนนะเขาอีมานแล้วเขาปฏิบัติ นะครับเขาศรัทธาแล้วเขาปฏิบัติเขาเชื่อมั่นด้วยแล้วปฏิบัติอย่างเต็มร้อยเต็มกำลังความสามารถของเขานั่นเองนะอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาจะไม่มีความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเขาและพวกเขาก็ไม่จะไม่เศร้าสลดเสียใจแล้วนะถึงครอบครัวที่เขาทิ้งเอาไว้ด้านหลังนั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกอย่างนี้นะครับในอายะห์นะต่อไปว่าอุลัยกะซฮาบุลญันนะห์ อัลลอฮ์บอกชนเหล่านี้คือชาวสวรรค์เนี่ย เนี่ยลักษณะของชาวสวรรค์เนี่ยคือทำอะไรคือกล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วยืนหยัด ตามคำกล่าวนะคือปฏิบัติด้วยนั่นเองนะคือพูดแล้วทำพูดแล้วปฏิบัติ ไม่ใช่พูดอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนั้นเราก็ลอง สำรวจดูนะครับเริ่มเลยเริ่มที่ตัวเราเนี่ยอะไรบ้างที่เราพูดแล้วเราไม่ทำเราก็แก้ไขซะ นะอะไรบ้างที่เราเรารู้เราเรียนเรารู้แล้วไม่ปฏิบัติเราก็แก้ไขซะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องได้ทำเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วนะครับว่าคนที่เขากล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านะเขากล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วเขายืนหยัดนะนี่แหละเขาปฏิบัติ เขาเข้มแข็งหมายถึงว่าทำแบบเอาจริงเอาจังเลยนะครับไม่ได้ทำแบบ ทำแบบล้อเล่นเอาจริงเอาจังทุกๆที่นะแล้วเขาจะไม่กลัวอะไรเลยทั้งสิ้นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่กลัวคำติเตียนตำหนิติติงต่างๆพวกนี้ นะครับ เราบอกพวกนี้จะไม่เศร้าไม่ไม่กลัวแล้วก็ไม่โศกเศร้าโศกเสียใจคนเหล่านี้แหละคือชาวสวรรค์อุลากาสบุลญันนะคอลีดีนาฟีฮานะพวกเขานะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนะ บอกด้วยว่าเป็นชาวสวรรค์และได้อยู่ตลอดกาลด้วย เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องยากเลยการที่เรานะอยากที่จะเข้าไปเป็นชาวสวรรค์เนี่ยนะครับไม่เรื่องยากขอให้เราหัวใจเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับยืนหยัดแล้วก็ปฏิบัตินะครับกล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า แล้วก็ยืนหยัดในคำกล่าวนั้นแล้วก็ปฏิบัติคือรักษาถ้อยคำรักษาคำพูดรักษาสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะครับไม่ใช่รักษาได้แต่แต่ลมปากนั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าคนเหล่านี้แหละคือชาวสวรรค์พวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลยะซาอุมบิมากานูยะอามาลูนเป็นการตอบแทนที่พวกเขานั้น ได้กระทำเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตรียมเอาไว้แล้วตอบแทนเอาไว้แล้วสำหรับ คนที่เขากล่าวว่าอัลลอฮฺพระเจ้าแล้วเขายืนหยัด ถามว่าการทำความดีการทำอามัลเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงมีความลำบากนิดหน่อยแต่ทำได้ นะ การที่เราจะไปสาะหาริสกีหาเงินหาทองลำบากแค่ไหนเรายังตะเกียกตะกายไปกันได้เลยตื่นตีสามตีสี่นะครับออกแต่เช้ามืดยังได้เลย นะแต่การทำอามัลอิบาดะห์เนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากลำบากนิดนิดนึงนะแต่เราก็ต้องพยายามทำให้ได้นะครับทำให้ได้เอาชนะนัฟสูตัวเองให้ได้เอาชนะชัยฏอนให้ได้เอาชนะ ฟิตนะห์ต่างๆให้ได้ นะครับอย่าได้ไปสนใจใส่ใจ นะครับใครเขาจะตำหนิติฉินอะไรอันนี้เป็นเป็นเรื่องของคนนะครับคน นะ เราอย่าไปใส่ใจนะแต่ที่เราควรจะต้องให้น้ำหนักมากนะก็คือ หน้าที่อามานะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราเนี่ยเราพยายามรักษาให้ได้อย่าได้ขาดตกบกพร่องนั่นเองนะครับก็ ขอให้เราขอดุอานะครับขออัลเลาะห์ตะอาลานั้นให้เรานั้นยืนหยัด ยืนหยัดในศาสนาของพระองค์ยืนหยัดในการตออัตต่อพระองค์ให้ได้ นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะยุ่งยากลำบากเราก็ก้มก้มก้าวข้ามผ่านมันให้ได้เพราะชีวิตเรานะครับมีเวลาที่จำกัดเหลือน้อยเต็มทีนะครับเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยผัดแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้นะครับวันนี้ยังมีเวลามีโอกาสนะครับ สุขภาพมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับบางคนอาจจะต้องถูกทดสอบเรื่องสุขภาพก็อดทนซอบัตนะครับแล้วก็ขอดุอานะทำให้เต็มที่ทุกอย่างตามที่เราใช้ที่เราซุนปฏิบัติแล้วก็งดเว้นในสิ่งที่เป็นของฮารอมงดเว้นในสิ่งที่เป็นสิ่งที่อุตริในศาสนาทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอดุอาให้เรากลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺนั้นในสภาพของบ่าวที่กตัญญูรู้คุณนะครับและเป็นผู้ที่มีตักวาอีมานอย่างแท้จริงนะครับก็ฝากพี่น้องที่นี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์